ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีประกาศว่าเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่า พร้อมรับนักท่องเที่ยวด้วยการชูจุดขาย Wellness Destination หรือท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพ เพราะเทรนด์ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเปลี่ยนเป็นการดูแลสุขภาพพร้อมกับการท่องเที่ยวครับ นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุยอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีนายแพทย์สมชายจันทร์สว่างประธานเจ้าหน้าที่บริหารเครือโรงพยาบาลวัฒนแพทย์จำกัดมหาชน นายรามเนตรใจกว้างนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยนายชยพลอินทรสุภานายอำเภอเกาะสมุยตลอดจนนายเรืองงามใจกว้างนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้ฝั่งตะวันออกตัวแทนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่และบุคลากรทางการแพทย์ร่วมกิจกรรมการเปิดโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุยเป็นโรงพยาบาลแห่งที่ 5 บนเกาะสมุยส่งผลให้เกาะสมุยมีเตียงที่สามารถรองรับผู้ป่วยจากกรณีต่างๆได้มากถึง 380 เตียงเพื่อให้บริการคนในพื้นที่รวมถึงเกาะใกล้เคียงอย่างเกาะพะงันและเกาะเต่าสำหรับการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพหรือ Wellness Destination จะยิ่งเติบโตเพิ่มขึ้นครับ
และในปีนี้ค่ะได้มีการตั้งเป้าจำนวนนักท่องเที่ยวในการที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวยังเกาะสมุยเกาะพะงันแล้วก็เกาะเต่าโดยมีเป้าหมายในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นถึง2เท่า3เท่ากว่าปีที่ผ่านมานะคะ ทางด้านนายแพทย์สมชายจันทร์สว่างประธานเจ้าหน้าที่บริหารเครือโรงพยาบาลวัฒนแพทย์จำกัดมหาชนก็กล่าวนะคะว่าโรงพยาบาลจะมีส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นการร่วมมือกับทางภาครัฐจะเป็นการส่งเสริมนโยบายการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะพื้นที่ของเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่ารวมไปถึงภาพรวมการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพทั้ง3เกาะค่ะ